สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง ซี ซี เจ็ดเจ็ด นะครับ วันนี้ผมมีทริปไปที่พิมายนะครับ ทริปของ ทททนะครับ ไปกับที่ วิมายะปุระนะครับ วันนี้ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ เราได้รับ การดูแลของทริปวิมายะปุระนะครับเป็นการขับขี่ท่องเที่ยว เส้นทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอำเภอพิมาย ก็ติดตามนะครับ แต่ละสถานที่เนี่ยก็จะแนะนำดีกว่านะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกหลากหลาย มีทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับสองล้อนะครับ เป็นกลุ่มสองล้อและก็กลุ่มสี่ล้อนะฮะเราก็จะพา นักท่องเที่ยว ในเส้นทางรถทริป กับการท่องเที่ยวประเทศไทย สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็คณะจอดที่ปั๊ม พี ที นะครับ ก่อนเข้าสูงเนินนะฮะ เพื่อแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ โหกินอะไรครับเนี่ย พักผ่อนระหว่างทางเนาะ
ค่ะ เนื้อทอดด้วยค่ะนี่เนื้อทอดเนื้อทอด
โอเคครับ ก็เตรียมเดินทางกันต่อนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็มาแวะที่ วัดนะครับ พระพุทธไสยญาตินะครับ วัดธรรมจักรเสมารามนะฮะ
ไม่ต้องบนนะครับที่นี่ขอเลย ขอขอเลยไม่ต้องบนครับขอ
ไม่ใช่ขอเลยค่ะแนะนำตัวนะคะสร้อยนภาพันคงนะคะ เป็น National Trainer ของสมาพันธ์มัคคุเทศก์โลกวันนี้ออกตัวไว้ก่อนนะคะ วันนี้แต่งตัวสวยเห็นไหมคะเป็น biker ด้วย เดี๋ยวจะแอบไปขออนุญาตถ่ายรูปกับไบค์สักคันหนึ่งรูปจะขออนุญาตนำรูปบางรูปไปโชว์นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภามีใครทราบไหมคะมีใครเคยมาที่นี่ก่อนหรือยัง
ไม่เคยครับ
ยังเนาะพลาด พระนอนองค์นี้นะคะ พลาดอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่มานะคะสำหรับคนที่มาถือว่าโชคดีอย่างยิ่ง เพราะว่าพระนอนองค์นี้เป็นพระนอนองค์ที่เก่าที่สุดในประเทศไทย
โอ
อายุพันกว่าปี
้ เก่าสุดเลย
นะคะ พระนอนองค์นี้นะคะ ความยาว สิบสามจุดสาม เมตร สูง สองจุดแปด เมตรนะคะ
ครับหนึ่ง ตอนนี้ไปที่หมู่บ้านแล้วก็ดูดูโครงกระดูกก่อน
โอเค
ก่อนทานข้าวตอนแรกเราจะทานข้าวก่อนแล้วดูนะครับจะได้นั่งสบายๆไม่ร้อนนะครับโอเคครับ
ถึงแล้วนะครับแหล่งโบราณคดีนะครับบ้านปราสาทนะ ไป ครับ ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูหลุมขุดโบราณกันนะครับ
ห้องน้ำ
หลุมขุดค้นทางโบราณคดี
เข้าไปด้านล่างครับ
นะครับ
ลูกเหม็นลูกเหม็นมาหาแม่
ดูนะครับชาวบ้านเนี่ยบางครั้งที่ผมมาเนี่ยหลังจากที่เขา เกี่ยวข้าวตีข้าวอะไรเรียบร้อยเนี่ยเขาก็ทอเสื่อทอผ้ากันตรงเนี้ย ใช่ไหมครับบ้านนี้เขาก็อาบน้ำปลูกผักเห็นไหมฮะอยู่ตรงนี้แต่พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ นะครับพอมาถึงตรงนี้เราก็เห็นโครงกระดูก นะครับ โครงกระดูก ที่มีในลักษณะ หลากหลายชั้นนะครับหลากหลายชั้นก่อนเนี่ยโซนข้างล่างนี้ลงไปเนี่ยยังเป็นป่าชายเลน ตอนที่น้ำแข็งเนี่ยมันละลายลง นะครับพอลดลงเนี่ย
โครงกระดูกเหล่านี้นะคะถ้าสังเกตที่เห็นนะคะจะเห็นว่ามีโครงกระดูกแล้วก็มีหม้อนะคะตัวหม้อเนี่ยนะคะอธิบายให้ฟังว่าเอาง่ายๆสรุปง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยนะคะเก่าสุดคือ ห้าพัน ปี นะคะ ห้าพัน ปีก็คือ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล
การสร้างบ้านใหม่ก็คือหมายความว่าขุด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  หาทรัพย์สินที่อยู่ข้างล่าง ก็เลยต้องหยุดบ้านเชียงต้องใช้วิธีก็คือว่าเชิญออกเลยแล้วก็มีการขุดค้น แต่จุดเนี้ยถ้าเขาจะขยาย
ตรงนี้ก็จะมีของฝากนะครับ
พี่อยากได้เป็นเสื้อแบบนี้สองไม่กัน ไม่มีไม่มีใช่ไหมไม่มี
อันนี้มันเป็นหินอ๋อดินเผา
ดินเผา ของเล่นบ้านนะครับ
กล้องหน่อยถ่ายรูปหน่อย ยิ้มสวยๆด้วย
ยายบอกแต่ก่อนบ้านยายอยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้ อ๋อเหรอ
ยายยายดูกล้องหน่อยยาย
อ๋อ
อันนี้กำไรที่อะไรลูกอะไรจะเป็นบรอนซ์ค่ะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าสำริดสมัยก่อน
ขบวนพิพิธภัณฑ์นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรนะ ลองดูด้านนู้นกันนะครับ จะมีของใช้โบราณนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถึงแล้วนะครับ โรงเรียนบ้านทานปราสาทนะครับ ดอกไม้บาน
ดุกดิกดุกดิกดุกดิกครับ ครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคณะที่มาบ้านประสาทนะคะ วันนี้รับประทานอาหารกลางวัน เราก็มีผัดหมี่โคราช
อร่อยค่ะ อร่อยเลยนะ อร่อยครับอาจารย์อ๋อเดี๋ยวทานแล้วครับเดี๋ยวทานแล้วครับ โอ้ตอนนี้ท่าทางน่าจะหิวนะเนี่ย อร่อยครับ
โหยครับโหยครับไม่ได้หิวโหยครับ
โหยเลย โอ้กลุ่มนี้ไม่คุยกันหน่อยเหรอครับ อร่อยมากเลยครับ
อาหารเช้าครับ
อาหารเช้าโอ้อาหารเช้า อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับโอ้ยอร่อยครับ
ใครอยากสั่งส้มตำปลาเหนื่อยสั่งได้ครับ
โอ้อันนี้จานที่สองไงครับเนี่ย
อันนี้คนพิมายด้วย
คนพิมาย คนพิมายคนพิมายใช่ไหมครับแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
วันเดอร์ลัสโดยททสนับสนุนเนี่ย
โอ้ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ
เดี๋ยวพี่ ถามมันก็บอกว่าหนึ่งสองสาม
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมาใหม่แน่เลยเนี่ย
ก็ มาแวะพักที่โรงแรมนะครับ อามาธารานะครับ ก็รับกุญแจห้องนะครับ เตรียมเข้าห้องพักกันนะ ตอนนี้ก็มาถึงอุทยานประวัติศาสตร์นะครับพิมายนะฮะ ก็มาจอดรถกันหน้าอุทยานกันเลยนะครับ ก็ภายในอุทยานนะครับ เราไปกับคณะท่องเที่ยวนะฮะ
เจ้าหน้าที่จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน นคร
สวัสดีครับ
ราชสีมานะครับ คุณสายหยุดนะครับ ดูแลดีมากเลย
ทำให้เมืองพิมายกลายเป็นเมืองที่สำคัญ เพราะว่าเมืองพิมายเป็นเมืองพิเศษ เดี๋ยวเวลาที่จะเดินลงไปตรงที่เขาบายสีนะคะเอ่ออยากให้ท่านท่านหันกลับไปทางทิศใต้ เห็นประตูนั้นไหมคะ มองตรงมองตรงประตูนั้นไปต้องลงไปข้างล่างก่อนนะคะ ตรงที่เขาบายสีนะคะ ตอนที่ไปผูกเสี่ยวกันนะเนาะแล้วก็หันไปมองทางประตูนั้นนะคะ จะเห็นประตูแล้วเรียกว่าประตูชัย ประตูชัยคือประตูทางทิศใต้ที่รับถนนที่มาจากเมืองเสียมเรียบหรือเมืองพระนคร เอออ่ะตอนนี้นี่ก็คือเอา brief brief ง่าย ๆนะคะ อยากเล่าอะไรอีกเยอะแยะเลยเนาะค่อยๆไปทีละหน่อยเพราะว่าหลาย ๆ คนสนใจ มีเรื่องราวเล่าขานเยอะแยะเลยนะคะ เอามาเลยตามมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
มาเสี่ยวก่อนมาเสี่ยวก่อนมาผูกเสี่ยวก่อน
อ่ะนั้นเวลาที่ทางอีสานเนี่ยเจอหน้ากัน เขาจะมัดข้อมือเพิ่นเอิ้นว่าผูกเสี่ยว <laughs> ผูกเสี่ยว ผูกเสี่ยวคือสร้างสัมพันธไมตรีสี่คือเสี่ยวคือเพื่อน
เราจัดให้อ่า
ค่ะ ยกขาขึ้นนะคะ แล้วก็แล้วก็ยืนขาเดียวนะคะ จะเห็นนะคะนางรำฉะนั้นการที่เราเห็นนางรำก็คือการเปิดใจก่อนที่จะรับปรัชญาทั้งหลาย แล้วเราจะเข้าไปดูข้างในกันเชิญค่ะ ตรงนี้คือก้อนเมฆ
ครับ ก็กำลังเข้าไปในปราสาทนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รูปนี้ขออนุญาตโชว์
ขอลงไลน์กลุ่มด้วย
ก็จองไว้ให้เรียบร้อยครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
บัวแปดกลีบ เราจะเห็นบัวแปดกลีบนะคะหลายหลายๆที่ ตอนนี้ไอ้บัวแปดกลีบเนี่ยค่ะทำไมต้องแปดกลีบ เสมายังมีแปดอันเลย แปดกลีบคือแปดทิศ ประชุมเทพทั้งแปดทิศนะคะ ฉะนั้นอันนี้คืออิทธิพลพราหมณ์นะคะ อิทธิพลพราหมณ์ที่เรายังรับมาจนทั้งถึงปัจจุบันนี้เวลาที่เราวางศิลาฤกษ์เนาะอ่ะเรา
อืม ทีแรกฟ้านึกว่าเล็กไม่เล็กเว้ย เข้ามานี่ลึกเลย
ภายในนะครับ โอ้โห กว้างใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ฉะนั้นเราจะเห็นตรงนี้นะคะ เราจะรู้จักเรื่องรามเกียรติ์เนาะ รามเกียรติ์คือของรัชกาลที่หนึ่งค่ะ ต้นเรื่องของมันชื่อว่ารามายณะเอ่อจังหวัดโคราชมีอำเภออำเภอหนึ่งชื่ออำเภอปักธงชัย
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
เสาปักธงชัย
สำหรับปักธงค่ะสำหรับในพิธีกรรม
เสาปักธงชัย
อีกทีครับหนึ่งสองสาม
นะคะ อันนี้คือรับแรงเขาใช้พิธีกรรมนั้นด้วยการเก็บ
พี่ดีครับ อันนี้เลี้ยงอะไรครับเนี่ย
คือตอนนี้เราอยู่ในงานวิมายะปุระนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยปกติเนี่ยจะต้องไปหาพื้นที่นั่งแล้วก็ไปดูอาหาร แต่เราบริหารจัดการจองขันโตกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
โอ้โห
จะได้นั่งทานสบายๆก่อนที่จะมีการแสดงในช่วงประมาณหกโมงครึ่งนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็แดดร่มลมตกก็พอดีเลย อาหารหลังจากที่เยี่ยมชมปราสาทพิมายนะครับ
โอ้ดีเลย
อาหารก็เพียบเลยครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวมีการเติมตลอดครับ ถ้าไม่พอ
โอ้โห เที่ยงเราก็กินดีนะ เย็นเราก็อื้อหือ ก็ตอนนี้ รอรับชมการแสดงนะครับ จากทางพิมายนะฮะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรมศิลปากร จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญทุกท่านชื่นชม วิมายะนาฏการ วิจิตรลีลาเนื้อฝั่งลำน้ำมูล
ให้เกียรติถ่ายภาพกับนักแสดงนะคะ เป็นลูกหลานชาวพิมายนะคะ นักแสดงทั้งหมดนะคะ อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
May I ask you ที่มาชม
เป็นเป็นเป็นภาษาฝรั่งเศสก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ช่วย
อังกฤษค่ะ
อ่า splendid
ครับ
เอาละค่ะดดิฉันจำได้แต่เพลงดองทรงมงโต
เรากำลังไปแวะพิพิธภัณฑ์นะครับ เอ่อ พิพิธภัณฑ์ชื่ออะไรเอ่ย
พิพิธภัณฑ์พิมาย
พิพิธภัณฑ์พิมายนะครับ มันจะมีแสงไฟนะครับ ทุกคนก็จะแอบตามต้นไฟ <laughs> ดอกไม้ต้นไม้ อืม ใช่
อันนี้นะที่เราเห็นบนพิมาย อันเล็กนิดเดียวเอาลงมาในขนาดนี้ค่ะ เคยเห็นช่อฟ้าเอาลงมาข้างล่างหรือยัง งงๆไม่ต้องไปหาพระยมคือเจ้าแห่งความตายเป็นเทพแห่งทิศใต้